สวัสดีครับ ผมเชตวันเตือประโคนนะครับ ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล จังหวัดปทุมธานีครับ ผมและทีมงานปทุมธานีนะครับ ช่วยกันรณรงค์เข้าชื่อเสนอร่างแก้รัฐธรรมนูญหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่เราเปิดแคมเปญกันนะครับ และอีกขาหนึ่งครับ ผมก็ได้ตามอาจารย์ปิยบุตรไปในหลายที่ทั่วประเทศนะครับ ก็ทั้งเหนืออีสานกลางใต้ทั่วภูมิภาคในประเทศไทยนะครับ ไปร่วมรณรงค์กับอาจารย์ แล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่จะขอตัวอาจารย์มาช่วยที่ปทุมธานีครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่ใช่เป็นเหมือนเพลงของนักหนาคาราวานใกล้ตาไกลตีนใช่ไหม
อ๋อครับ
ปทุมธานีนี่ใกล้ตาผมแต่ไม่ไกลตีนนะยังไงผมก็ต้องไปที่ปทุมธานี
ครับครับ โอเคอันนี้อาจารย์เรื่องกระจายอำนาจเรารณรงค์มาตั้งแต่
อ่า
1 เมษายนตอนนี้เกิน
ครับ
50,000 รายชื่อแล้วความสำคัญเรื่องนี้
เกินเรียบร้อย ครับก็เราเล็งเห็นนะครับว่าท้องถิ่นในประเทศไทยนั้นมีศักยภาพมากนะครับแล้วก็การบริหารราชการแผ่นดินในประเทศไทยถ้ายังเป็นรัฐรวมศูนย์แบบทุกวันเนี้ยมันจะติดขัดเป็นอุปสรรคแล้วก็จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในชีวิตประจำวันให้กับพี่น้องประชาชนได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรนี่จึงเป็นที่มาของแคมเปญรณรงค์ปลดล็อกท้องถิ่นด้วยการเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่นก็เดินทางมาหลากหลายจังหวัดนะครับไปกับคุณเชตวันเหนืออีสานกลางใต้วันนี้มาที่ใต้อยู่ที่พัทลุง
ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังนี่ก็จะเป็นอ่าวปากพยูนนะครับและเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ผมก็จะไปมีบรรยายกันที่
เอาปากก็อยู่
สถานที่ที่อะไรนะที่ทำการเทศบาลตำบลควนขนุน
บนถนน
นะครับแล้วหลังจากนั้นเย็นนี้กลับเข้ากรุงเทพพรุ่งนี้บ่ายโมงครับจะไปที่ปทุมธานีที่คูคตนะฮะ
ร้าน Secret Garden
ร้าน Secret Garden
บ่ายโมงถึง4 โมงเย็นที่ร้าน
ครับ
Secret Garden อยู่ใกล้ๆกับโลตัส
ครับ
ลำลูกกาคลอง2นะครับ
ครับก็จะไปคุยให้พี่น้องชาวปทุมธานีฟังครับว่าแม้จังหวัดปทุมธานีจะใกล้กรุงเทพมหานครมากแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาว่าท้องถิ่นไม่ได้ถูกปลดล็อกเช่นเดียวกันไม่ว่าสภาพถนนหนทางสภาพการจราจร สาธารณูปโภคสาธารณูปการต่างๆที่
น้ำประปาบางเทศบาลอาจารย์
ก็ยัง
ยังมีปัญหายังแย่กว่าอาจสามารถที่ไปทำไปใช่ใช่
ขุ่นอยู่นะครับซึ่งเรื่องราวเหล่านี้เราไม่ได้ต้องการกล่าวโทษผู้บริหารหรือข้าราชการแต่อย่างใดแต่เรากำลังจะอธิบายว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาทางโครงสร้างระบบบริหารการแผ่นดินในปัจจุบันที่มันรวมศูนย์ถ้าเกิดเราทลายตรงนี้ออกไปได้กระจายอำนาจไปได้ปลดล็อกท้องถิ่นได้เอาอำนาจไปไว้ที่ท้องถิ่นผมเชื่อว่าผู้บริหารที่ปทุมธานีนะครับข้าราชการที่ปทุมธานีก็จะสามารถทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะผลประโยชน์จะตกอยู่แก่พี่น้องประชาชนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาพบกันดูครับว่าคุณเชตวันจะรับหน้าที่ถามแล้วเดี๋ยวผมจะตอบถามกันชัดๆตอบกันชัดๆว่าปลดล็อกท้องถิ่นแล้วพี่น้องชาวปทุมธานีจะได้อะไรครับ
ครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวปทุมธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับบ่ายโมงถึง4 โมงเย็นที่ร้าน Secret Garden นะครับแล้วก็เป็นวันแรกด้วยที่อาจารย์ปิยบุตรอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะฮะหลังจากโดน
ครับ ครับ
112 ไปแล้วก็วันจันทร์จะไปสน.ดุสิตเนาะเพื่อไป
ครับ ครับครับก็ช่วงนี้ก็เลยคิวเลยแน่นครับ
รายงานตัว ครับ
17 ตรัง 18 พัทลุง
พัทลุง
19 ปทุมธานี
ปทุมธานี
20 สน.ดุสิตครับ
ครับผมมาให้กำลังใจอาจารย์กันเยอะๆครับขอเชิญนะครับ
ครับ